มาดูเรื่องเศรษฐกิจกันนิดเดียวก็แล้วกันนะคะ ตอนนี้สัญญาณเรื่องของการท่องเที่ยวดีขึ้นนะคะ ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวชาวยุโรปเดินทางเข้ามานักท่องเที่ยวจากอินเดียนะคะเข้ามามากขึ้น ตอนนี้รอคนจีนว่าถ้าจีนเปิดให้มีการเดินทางได้เมื่อไหร่เนี่ยอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะทางคุณไตรศุลีไตรสรณกุลนะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแสดงความยินดีค่ะหลังจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยขออภัยค่ะสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศจีนเปิดให้สายการบินสัญชาติไทยสามารถทำการบินระหว่างประเทศไทยกับจีนได้แล้วนะคะเบื้องต้น2เที่ยวบินต่อสัปดาห์ค่ะโดยเริ่มจากการเปิดให้ประชาชนในกลุ่มนักธุรกิจนักเรียนและก็นักศึกษาก่อนนะคะซึ่งขณะนี้รัฐบาลจีนเริ่มผ่อนคลายมาตรการเดินทางระหว่างประเทศแล้วนะคะถือเป็นสัญญาณดีในการฟื้นตัวการท่องเที่ยวค่ะซึ่งที่ผ่านมากลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนก็เป็นกลุ่มรายได้หลักนะคะที่สร้างรายได้กับเราเชื่อว่าหลังจากนี้ทางการจีนก็จะเริ่มทยอยเปิดการเดินทางระหว่างประเทศมากขึ้นนะคะนายกก็เลยกำชับให้กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาโดยททท.นะคะเตรียมความพร้อมมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงครึ่งปีหลังค่ะตามที่มีการคาดการณ์นะคะว่าเราจะมีการพอหลังจากที่เราผ่อนคลายมาตรการมากขึ้นยกเลิก Thailand Pass นะคะนักท่องเที่ยวก็จะเริ่มเดินทางเข้ามาสู่ประเทศไทยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ